ฟินมากอบอุ่นหัวใจ
ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเอ้ยเราเห็นการเดินทางของเรื่องนี้ตั้งแต่ภาคแรกจนมาถึง Infinity Castle ครับ
ชอบทุกตรงเลยฮะ ปราณเสียงกระบวนท่าที่หนึ่งกัมปนาต
ความใหญ่ความอลังการของแบบได้ใกล้ชิดตัวละครที่เราชอบ ฟิน
เข้าไปแล้วขนลุกมากอลังการสุดๆไปเลยค่ะ
ที่ชอบที่สุดก็คือตรงที่มันมีดาบให้ทำเงี้ย ก่อนเข้า pop-up store ข้างในอะค่ะ
ชุดมาเต็มของมาเต็มขนาดนี้
ชอบทุกโซนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนที่แบบเป็นภาพนะคะ เป็น pop-up แล้วก็เป็นโซนคาเฟ่โซนขายของที่ระลึกค่ะ
โซนขายของเยอะมาก เห็นโมเดล มีทั้งเสื้อ มีทั้งปากกาสมุดเยอะมากๆเลยค่ะ
บอกเลยว่าไอติมอร่อยมาก
อร่อยมาก
แถมว่าถ้าเกิดมาด้วยเนี่ย เราก็จะได้แผ่นรองแก้วแบบสุ่มลายด้วยค่ะ
รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ รู้สึกทานแล้วสดชื่นมาก แล้วก็เห็นความน่ารักของเนซึโกะด้วยค่ะ
นอกจากจะอร่อยแล้วเนี่ย ยังมีของให้เก็บสะสมด้วยนะ
เมนูของเนซึโกะหวานๆฉ่ำๆเหมาะกับหน้าร้อนค่ะ
ที่เป็นแฟน Demon Slayer เนี่ยมาที่นี่ก็คือยังไงก็ได้เสียตังค์แน่นอน
ก็นี่นะคะ ถ้าอยากได้แผ่นรองแก้วสุด Exclusive เหมือนพวกเราก็อย่าลืมมาที่ Pop Up Store กันนะคะ
ดาบพิฆาตอสูรนะครับ Pop Up Store in Thailand นะครับ มาได้เลยนะฮะที่ MBK Center ชั้น 4 โซน A นะครับ บอกเลยว่าสาวกดาบพิฆาตอสูรถูกใจแน่นอน